สภาอุตสาหกรรมจังหวัดและหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกันแถลงข่าวการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบกลุ่มในพื้นที่สีเขียวเพื่อการตรวจแบบครอบคลุมรวดเร็วแต่ประหยัดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครและหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครได้ร่วมกันแถลงข่าวในโครงการร่วมใจรักสมุทรสาครซึ่งเป็นโครงการเชิญให้ภาคเอกชนสถานประกอบการเข้าร่วมการตรวจโควิด สิบเก้า แบบกลุ่มหรือที่เรียกว่า Pooled Saliva Testing ซึ่งเป็นการตรวจน้ำลายโดยรวมตัวอย่างทดสอบวิธีนี้ทางนายชนาทิพย์ตั้งกุลไพศาลรองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครชี้แจงว่าเป็นวิธีการตรวจโควิด สิบเก้า ที่ทางส่วนกลางเคยนำเสนอแต่ยังไม่มีที่ใดนำมาใช้โดยจะเป็นการตรวจแบบกลุ่มจากการเก็บน้ำลายของคนห้าคนมารวมกันแล้วตรวจออกมาได้ผลหนึ่งชุดซึ่งหากชุดใดมีผลออกมาว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะนำเจ้าของน้ำลายทั้งห้าคนนั้นมาตรวจแบบรายคนโดยการตรวจหาเชื้อทางโพรงจมูกอีกทีว่าพบเชื้อจากรายใด แต่ถ้าผลของกลุ่มไหนไม่พบเชื้อแสดงว่าห้าคนนั้นไม่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ข้อดีของการตรวจแบบนี้ก็คือราคาจะถูกกว่าการแยกตรวจทางโพรงจมูกแบบรายคนซึ่งการตรวจแบบกลุ่มหรือ Pooled Saliva Testing ห้าคนหนึ่งชุดราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทหรือตกคนละห้าร้อยบาทแต่การตรวจหาเชื้อทางโพรงจมูกนั้นจะตกคนละพันกว่าบาทนั่นหมายถึงสถานประกอบการที่ต้องรับผิดชอบการตรวจพนักงานจำนวนมากก็จะมีต้นทุนในการตรวจที่สูงแต่การตรวจแบบนี้จะเหมาะกับกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ระบาดน้อยพบผู้ติดเชื้อน้อยหรือพื้นที่สีเขียวเพราะหากมาตรวจในพื้นที่สีแดงการระบาดหนักนั่นจะไม่มีประโยชน์จะเป็นการเสียเงินตรวจสองต่อเพราะเปอร์เซ็นต์การพบเชื้อมีโอกาสในเกือบทุกกลุ่มตัวอย่างซึ่งก็ต้องตรวจรายคนเกือบทุกคนอีกรอบสำหรับการดำเนินการตรวจแบบ Pooled Saliva Testing ทางหอการค้าจังหวัดและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจะเชิญชวนให้กลุ่มผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวเช่นในอำเภอบ้านแพ้วหรือบางตำบลของอำเภอกระทุ่มแบนมาตรวจแบบนี้และอยากให้ตรวจให้ครอบคลุมเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าคนในพื้นที่นั้นปลอดภัยและหลังจากการตรวจหากไม่พบเชื้อก็จะได้ใบรับรองผลการตรวจจากสาธารณสุขด้วยซึ่งจะสามารถใช้เป็นหลักฐานในการทำกิจการหรือการซื้อขายได้ค่ะ
วิธีการตรวจนี้เราเรียกว่า Pool Saliva Testing นะครับหรือการรวมน้ำลายนะครับซึ่งเราวางเอาไว้ว่าจะเป็นการรวมน้ำลายของคนห้าคนก็จะตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาแล้วการ test ก็จะออกมาเป็นแค่การ test เดี่ยวซึ่งแน่นอนจากที่เราเคยต้อง test แบบหนึ่งต่อหนึ่งวันนี้เรา test ห้าในพื้นที่ที่เราวางเป้าก็คือเป็นพื้นที่ที่ยังมีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็คือพื้นที่สีเขียวที่ไม่พบผู้ติดเชื้อมาเกินสิบสี่วันแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่ที่น่าจะเริ่มใช้ก่อนซึ่งถ้าพื้นที่นี้มีการยืนยันโดยภาคเอกชนนะครับหรือสถานประกอบการเนี่ยร่วมกันตรวจแล้วพบว่าไม่ ไม่มีการพบผู้ติดเชื้อเลยเนี่ยเราก็จะสามารถ ยืนยันได้ว่าพื้นที่เป็นพื้นที่สีเขียวจริงนะครับก็เท่ากับเป็นการเปิดพื้นที่ได้รวดเร็วนะครับซึ่งแน่นอนวิธีการนี้ก็คือหนึ่งก็คือเป็นวิธีการที่ได้ผลเร็วสองก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยประเมินกันว่าไม่เกินห้าร้อยบาทต่อคนก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าเป็นการตรวจแบบสวอปที่เราตรวจกันครับ